พอล เมอร์สัน กูรูของลีกลูกหนังอังกฤษแสดงความมั่นใจว่า แมนซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปครองอย่างแน่นอน แม้อาร์เซนอลอดีตสโมสรจะบุกไปเอาชนะแมนยูไนเต็ดได้หนึ่งต่อศูนย์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงขั้นท้าเดิมพันอย่างน่าฮือฮา เมอร์สันอดีตดาวเตะทีมอาร์เซนอลยังเชื่อมั่นว่าแมนซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ไปครองเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกัน เนื่องจากทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังเหลือเกมให้ลงเล่นอีกสองนัดและคุมชะตาเอาไว้ด้วยตัวเอง หากคว้าได้หกแต้มเต็มก็จะทำให้เดอะกันเนอร์ฝันค้างอีกปี อย่างไรก็ดีแม้เรือใบสีฟ้าจะต้องออกไปเยือนสเปอร์สในเกมนัดรองสุดท้ายวันอังคารนี้ และหากพลาดท่าไม่อาจซิวชัยได้ก็จะส่งผลให้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าได้เปรียบในการลงเล่นนัดปิดซีซั่น เนื่องจากมีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า ต่อกรณีดังกล่าว เมอร์สันมั่นใจว่าไก่เดือยทองไม่มีทางสยบแมนซิตี้ได้ และในฐานะอดีตขุนพลทีมปืนใหญ่ซึ่งอยากเห็นทีมเก่าประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี เขาขอเดิมพันด้วยการสักตราทีมคู่แค้นร่วมเมืองหากสเปอร์สามารถช่วยให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์ได้ อาร์เซนอลน่าจะได้อันดับสองหากคุณต้องพึ่งสเปอร์สให้ชนะหรือเสมอ ใช่ หากพวกเขาชนะผมจะสักตราทีมสเปอร์ส ผมจะสักในจุดที่พวกคุณไม่เห็นมัน คอมเมนเตอร์ค่ายสกายสปอร์ตยืนยันหลังเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจบลง แฟนๆแมนซิตี้และอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ